บันเทิงไทยรัฐ
บันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่ง
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเติมความแซ่บมื้อบ่ายของคุณฮะเพิ่มมากขึ้นนะคะกับเราสองคนเช่นเคย <laughs> พลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะงั้นมาเริ่มข่าวแซ่บๆข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับหนุ่ม พีเค คบหาดูใจกับแฟนสาวดีกรีนางแบบอย่างโยเกิร์ตมานานถึง5ปีแล้วนะคุณ
คนนี้นานสุดแล้วนะ
นานที่สุดเขาบอกแบบนี้นะคะหลายๆคนก็เลยลุ้นว่าเอ๊ะทำไมไม่แต่งงานสักทีล่ะคะหนุ่ม
ค่ะ
พีเค ว่ายังไงไปฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยจ้า นี่แหละนี่แหละนี่แหละเป็นคู่หวานอีกคู่ในวงการบันเทิงนะคะแต่ว่าคบกันแบบเรียบง่ายปลูกต้นรักร่วมกันมานานเข้าสู่ปีที่5แล้วสำหรับคู่ของพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดี พีเค ปิยวัฒน์และหวานใจดีกรีนางแบบนะคะโยเกิร์ตรวีวรรณซึ่งก็ดูเหมือนว่าคู่นี้เนี่ยเคมีเขาเข้ากันดีนะ
ค่ะ
ลงตัวกันทุกอย่างจนแฟนๆอดลุ้นไม่ได้ว่าอยากจะให้จัดงานวิวาห์ซะวันนี้พรุ่งนี้ไปเลยแต่เมื่อจ่อไมค์สัมภาษณ์ฝ่ายชายทีไรก็ยังได้รับคำตอบแบบเดิมๆว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ล่าสุดเจ้าตัวก็ขอเพิ่มเหตุผลให้เราได้ฟังกันอีกนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยฝ่ายหญิงกำลังมีผลงานละครติดต่อกันหลายเรื่องอยากจะให้มุ่งความสำคัญไปที่การทำงานอย่างเต็มที่ส่วนตัวเองเนี่ยก็คอย support ในทุกๆเรื่องนะคะก่อนจะบอกว่าความรักครั้งนี้ยาวนานที่สุดแบบที่เชอรี่บอกเมื่อกี้แหละ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ที่เขาเคยมีแฟนมาแล้วก็มั่นใจนะว่าจะมีงานแต่งเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะจ๊ะรอแค่เวลาที่ลงตัวเท่านั้นซึ่งก็ไม่หวั่นว่าอายุจะมากขึ้นทุกวันเพราะมั่นใจในสุขภาพที่แข็งแรงของตัวเองจ้า
บอกไว้ตอนนี้เลยว่าถ้าแต่งเมื่อไหร่ สื่อทุกคนได้มานั่งกินข้าวด้วยกันก็เขาถ่ายละครเรื่อง3อยู่ตอนนี้ให้เขาถ่ายไปก่อนเดี๋ยวถ่าย เสร็จแล้วเรื่อง4เรื่อง5เดี๋ยวค่อยคุยกันผมเป็นคนที่ชอบเซอร์ไพรส์เพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งจะบอกก่อนก็ไม่ได้สิมันก็ไม่หนุกดิใช่ไหมวันหนึ่งถ้าเซอร์ไพรส์ก็เดี๋ยวก็น่า จะรู้กันนะครับ4 ปีครึ่งแล้วนะ ไม่เคยคบไปนานเกินปีครึ่งเลยนะ
ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วรอเจ้าสาว
โอ้ยทุกอย่างพร้อมมาตั้งแต่เมื่อ4 ปีที่แล้วแต่ปล่อยให้น้องเขาได้เป็นตัวเขาเองก่อนโชว์ความสามารถก่อนแล้วกันเชื่อใจณจุดนี้นะคือไม่ต้องห่วงไม่ต้องเช็คไม่ต้องอะไรเลยคือเขาทำตัวให้เราไว้ใจได้
ไม่ได้กังวลเรื่องอายุ
ไม่เลยเพราะว่าออกกำลังกายทุกวันจริงๆเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากแล้วก็มีเทรนเนอร์มา6 วันต่ออาทิตย์เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องความแข็งแรงผมไม่สูบบุหรี่ผมวิตามินทุกวันค่อนข้างจะแข็งแรง
นี่หลังกล้องคุณเขินอะไรตอนเขาบอกเขาออกกำลังกายทุกวัน
ก็เขาเหมือนเขาการันตีว่าเขายังฟิตแล้วก็
เขาดูแลสุขภาพ
firm ร่างกายเนี่ยสมรรถนะพร้อม
เอาไปให้รอดไปให้รอด
จะบอกว่าสมรรถนะทางร่างกายเขาเนี่ยพร้อมทุกอย่างหมายถึงว่าสุขภาพร่างกายนะคุณผู้ชมอย่าคิดลึกเชอรี่อย่าคิดลึก
ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้คือสาวโยเกิร์ตเขามีละครอยู่ไงจบไปหนึ่งเรื่องแล้วก็ตอนนี้
โอ้
on air อยู่อีกเรื่องนึงแล้วก็มีคิวถ่ายทำอีกหลายเรื่องเลยกำลังฮอต
ใช่ คือเขาโด่งดังมาจากการเป็นนางแบบตอนนี้ก็มาเอาดีด้านการถ่ายละครหนุ่มพีเคก็หนุนเต็มที่แต่ว่าแต่งแน่ใช่ไหม
ใช่ แต่งแน่แต่งแน่รอก่อนแป๊บนึง
อ่ะ